อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกร่วมปลูกต้นไม้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนที่บริเวณป่าชายเลนหลังสวนเฉลิมพระเกียรติราชินี 60 พรรษาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 กิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกโดยมีนางอัชลาบัณฑิตยานุรักษ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีกล่าวรายงานมีคณะผู้บริหารท้องถิ่นจังหวัดชลบุรีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรีประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดชลบุรีเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกจำนวน 120 คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่ได้ตระหนักถึงภารกิจดังกล่าวมาโดยตลอดจึงได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
วันนี้ผมเองในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกภาคส่วนนะครับเรามาร่วมกันในโอกาสสำคัญนะครับที่วันนี้เราได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับก็คือในวันที่ 5 มิถุนายนทุกปี ก็เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับผมเองก็มีนโยบายในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในทุกๆด้านนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลกหรือว่างานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงเป็นงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ให้ความสำคัญแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาถ้ามลพิษทั้งหลายนะครับทั้งบกทั้งในน้ำทั้งทางอากาศนะครับทั้งฝุ่น PM 2.5 ต่างๆเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆมันลดลง แล้วก็ ปัญหาในการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ทั้งป่าบก ทั้งป่า ในทะเลนะครับ ทางป่าชายเลนทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมกัน รวมทั้งการ ดูแลปัญหาที่เกี่ยวข้องกับขยะด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของอบจเนี่ยเราจะดูแลในเรื่องของการนำขยะอันตรายชุมชนนะครับ ไป ดำเนินการกำจัดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมหลายหลายอย่างเลยนะครับ ในโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับ ก็มีทั้งกิจกรรมที่ให้พวกเราทุกคนนะครับ อาสาสมัครทั้งหลายเนี่ยได้ร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ บริเวณป่าชายเลนนะครับบริเวณนี้นะครับ รวมทั้งยังมีการให้ความรู้พวกเราด้วยนะครับ รวมทั้งก็มีกิจกรรมใน เรื่องของการปล่อยนะครับคาราวานนะฮะรถที่จะนำเอาขยะอันตรายชุมชนไปกำจัดอย่างถูกต้องนะครับ รวมทั้งเราก็จะมีการส่งเสริมให้เหล่าอาสาสมัครเนี่ยครับได้มีการทำกิจกรรมตลอดจนมีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจะร่วมกันเพื่อสร้าง พลังนะครับ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชาวชลบุรีของเรานะครับ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับ ผมขอให้การดำเนินการในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ กิจกรรมในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลกร่วมปลูกต้นไม้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปล่อยขบวนรถขยะอันตรายชุมชน เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล นะครับณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถขยะอันตรายชุมชน เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ